สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธแล้วนะคะ ปักหลังตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายนนะคะ มาดูนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหมและตัวเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะสามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธในช่วง ปักหลังนี้จะเป็นอย่างไรเราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนพยากรณ์ขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพุธทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ <coughs> ค่ะชิ้นแรกนะคะ 11 23 10 74และ 37ตัวเลขนำโชคมาดามจะให้ทั้งหมด5หมายเลขนะคะเรามาดูนะคะว่าเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธจะมีเลขอะไรบ้าง 1 2 3 4 5ต้องไปจับคู่กันเอาเองนะคะขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของใครของมันนะคะ 6 4 3 3 4 6 4 3 3 4 นะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธโอ้ง่ายดีนะเลขก็ไม่เยอะด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงปักหลังนี้ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไร <coughs> ขออภัยนะคะ เมื่อกี้มันจามเยอะตอนนี้ เลยมีน้ำมูกพูดไม่ค่อยถนัดนิดนึง สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงของปักหลังนี้อาจจะเป็นการที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสักนิดนึงทำอะไรก็ต้องระมัดระวังการทำอะไรที่จะต้องตรงไปตรงมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ย ถ้าคุณทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางหรือผิดระเบียบแบบแผน คุณอาจที่กำลังถูกจ้องจับผิดอยู่ได้ หรืออาจที่จะมีการถูกท้วงติงหรือกำลังโดนใครจ้องจับผิดอยู่ได้นะคะ ในตอนนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม คุณควรที่จะต้องทำให้มันถูกต้องและตรงไปตรงมาเพื่อ 1 เพื่อการอยู่รอด 2 เพื่อไม่ให้มีใครเนี่ยมาตำหนิติเตียนเราได้ หรืออาจจะว่าถ้าเกิดเรามีศัตรูที่กำลังคิดร้ายคิดไม่ดีกับเราอยู่ ข้อผิดพลาดของคุณแค่เพียงน้อยนิดมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเองอะ ถ้าถามว่า มีเรื่องมีราวขึ้นมาจริงๆ จะเดือดร้อนมากมายไหม ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนมากมายนะคะ เพราะว่าคุณยังมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยแอบช่วยเหลือคุณอยู่ แต่เพียงแต่ว่าไม่มีขึ้นมาจะดีกว่า เพราะเวลาการที่เรามีปัญหาหรือมีเรื่องราวขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่จะปกป้องเราแล้วเขาจะไม่พิจารณา บางทีคำพูดคำจาของคนที่ไปฟ้อง หรือการที่เราอาจจะถูกใส่ร้ายเนี่ย บางทีผู้ใหญ่เขาอาจจะมีการคล้อยตามไปบ้างนะ เขาอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันต้องมีข้อมูลความจริง เพราะฉะนั้นน่ะ ดีที่สุดอย่าให้มีเรื่องราวเกิดขึ้นจะดี มาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินของ <coughs> สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงปักหลัง การเงินถือว่ายังมีรายได้ที่เข้ามาดีอยู่นะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ย เป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากับคนได้ง่าย จึงมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คุณจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง แต่บางทีการช่วยเหลือการส่งเสริม เขาจะไม่ช่วยเหลือคุณแบบออกหน้าออกตา เขาอาจจะเป็นการแอบแอบช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเราหรือจะเป็น คุณแม่ พี่ป้าน้าอาอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือแต่เป็นการช่วยเหลือแบบว่า ออกหน้าไม่ได้ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าถูกลำเอียง ดังนั้นสำหรับเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ย ไม่เดือดร้อน เงินไม่ขาดมือ แต่ก็มีเรื่องที่จะใช้เติม มีเรื่องที่จะใช้แบบว่าหมดไปกับการช่วยเหลือได้ด้วย แล้วก็หมดไปกับการที่อารมณ์ของตัวเรา ความชื่นชอบของตัวเรา เราชอบอะไรเราก็จะซื้อ เราอยากได้อะไรเราก็จะซื้อ และเป็นการซื้อที่เรียกว่าต้องซื้อของดีนะ ถ้าเวลาไม่ใช้ก็ไม่ใช้เลย ถ้าบทเวลาจะใช้เนี่ยต้องซื้อของดีของแพง เพราะว่าฉันชอบของทน แล้วก็ชอบของที่ว่าอยู่ได้นาน มันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาใช้เงินทีจะใช้เงินเป็นก้อนนะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงปักหลังเนี่ยถ้าใครมีเกณฑ์ที่จะซื้ออะไร ก็มีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนได้ด้วยนะคะ ก็เบรกไว้ก่อน ดูไว้ก่อนนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ เราต้องดูว่าเราจะสามารถชักหน้าถึงหลังได้มากน้อยแค่ไหน การพึ่งพาตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเราจะต้องไปคอยพึ่งพาคนอื่นอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันก็อาจที่จะทำให้เขามองว่าหนึ่งเราไม่มีความสามารถ เราไม่เก่ง หรืออาจจะเราไม่รู้จักโตสักทีนะคะ <coughs> ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรัก ความรักของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะสำหรับคนโสด คนโสดเองเนี่ย ถ้าถามว่าจะมีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามาไหม ความรักของคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหลากหลายให้คุณเลือกนะ ในช่วงปักหลังเนี้ย คือมีคนเข้ามาเยอะแหละ เพียงแต่คุณจะเลือกหรือเปล่า คุณจะถูกใจไหม คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้ามาแล้วคุณจะต้องพิจารณา จะต้องดู ต้องคัดหาคนที่ถูกใจจริงๆ หรือบางทีสำหรับชาววันพุธทุกท่าน คุณอาจจะพบรักเก่าที่ยูเทิร์นกลับมาหาคุณใหม่ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเลิกลากันไปแล้วนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนเก่าสมัยวัยรุ่นวัยเรียนย้อนกลับมาหากัน กลับมาเจอกันแล้วมา spark กันขึ้นมาใหม่ได้ด้วยนะคะ แต่ก็ในที่นี้ โดมิโนไม่ได้บอกว่าเจอกันแล้วจะต้องลงเอย แต่เป็นการเจอกันแล้วเรียกว่ามาลองคบลองคุยนะคะ อาจจะทำให้ถ้าถูกอกถูกใจเป็นช่วงกำลังศึกษากัน ถ้าถูกอกถูกใจกัน นิสัยใจคอมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้คุณสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจกันก็อาจที่จะกลายเป็นว่าเลิกลากันไปนะคะ ห่างๆกันไปเป็นการทดลองคบกันดูก่อน <coughs> ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ คนมีครอบครัวแล้ว ความรักของคนมีครอบครัวแล้วช่วงนี้เป็นช่วงของการที่เรียกว่าหยุมหยิม คิดเล็กคิดน้อย ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่จู้จี้จุกจิกมากไป หรือบางทีคิดเล็กคิดน้อยแล้วบางทีไม่ถามอ่ะ ไปมโนไปเอง จินตนาการไปเอง ทำให้เรื่องราวเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ จากบางทีเนี่ยคู่ครองของคุณเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า หงุดหงิด กับสิ่งที่คุณทำหรือบางทีมันจะเป็นแนวกลับกันที่เรียกว่าคุณอาจจะเจอคู่ครองที่มาจู้จี้จุกจิกคุณก็ได้นะจู้จี้จุกจิกแล้วก็ <coughs> เรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมก็เอามาเป็นเรื่องใหญ่ไปซะหมดจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอึดอัดเกิดขึ้นได้จะถามว่าถึงขั้นต้องเลิกกันไหมไม่ได้เลิกกันแต่เพียงแต่เรารู้สึกว่าเราอึดอัดเท่านั้นเองนะคะ <coughs> ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะในผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะถ้าสมมติวัยรุ่นวัยทำงานก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่แต่ใครที่ 45 อัพ 50 อัพไปแล้วเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับการเป็นอัลไซเมอร์พาร์กินสันนะคะระบบเกี่ยวกับระบบประสาทเกี่ยวกับระบบสมองทุกส่วนนะคะของร่างกายอาจจะเป็นเพราะสาเหตุมาจากว่าคุณเป็นคนที่เครียดง่ายนะคะเวลาเครียดแล้วไม่ค่อยปล่อยวางมันก็เลยจะสะสมมาตั้งแต่สมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นเรายังเป็นวัยทำงานอยู่และชอบสะสมความเครียดไว้ไม่ค่อยปล่อยวางมันออกไปแล้วร่างกายอ่ะพอเวลาที่มันสะสมความเครียดเนี่ยมันจะค่อยทรุดลงไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาอยู่ข้างในมันก็จะมาส่งผลทำให้เรามีความรู้สึกว่า นอนไม่หลับ เป็นอะไรไม่รู้นอนไม่หลับเครียดนะคะหรือบางคนก็เป็นอัลไซเมอร์เกิดขึ้นมาได้ความจำเริ่มเลอะเลือนหรือบางทีก็บางคนนะถ้าผู้ชายก็เป็นพาร์กินสัน การที่เราเครียดเนี่ยแล้วระบบสมองเราเนี่ยมันผิดปกติระบบประสาทเราผิดปกติเนี่ยบางทีจุดไหนของเราที่มันกำลังบกพร่องอยู่มันก็จะไปส่งผลที่จุดนั้นผู้ชายเนี่ยจะส่งผลเรื่องพาร์กินสันมากกว่านะคะผู้หญิงจะไม่ค่อยเป็นหรอกพาร์กินสันน้อยมากหรือแทบไม่เห็นเลยแต่ผู้หญิงจะส่วนใหญ่จะเป็นอัลไซเมอร์แต่ผู้ชายก็เป็นอัลไซเมอร์ก็มีนะแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงจะเป็นอัลไซเมอร์มากกว่านะคะก็ระวังเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> ขออภัยนะคะ ฟังแล้วอาจจะรำคาญนิดนึงมาดามยังรำคาญตัวเองเลยแต่ว่า หลานหลับอ่ะรีบอัดคลิปเดี๋ยวมันตื่นแล้วจะเสียงดังนะคะ ทีนี้ เรื่องสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเองอ่ะควรหมั่นตรวจสุขภาพถ้าใคร50อัพแล้วนะคะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า เขาเรียกอะไรนะอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้นได้จากความเครียดนะคะระบบสมอง โดยเฉพาะที่ว่าเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคไต ต้องระวังต้องไปตรวจ ไปดูว่าเราเป็นความดันไหมถ้าเราเป็นความดันมันจะส่งผลไปถึงโรคหัวใจไหมถ้ามันส่งผลไปถึงโรคหัวใจเรามีไขมันอุดตันเส้นเลือดไหมถ้าเรามีไขมันอุดตันเส้นเลือดเนี่ยหนึ่งแล้วหัวใจต้องระวังสองสมองเรา เส้นเลือดที่สมองตีบตันเกิดขึ้นได้แล้วถ้ามันแค่ตีบตันเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้แต่บางคนเส้นเลือดในสมองแตกได้แต่ในที่นี้ไม่ถึงขั้นแตกแต่มีโอกาสตีบตันเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธอย่าประมาทถ้าใครอายุ 40 อัพ 50 อัพแล้วควรตรวจสุขภาพอีกจุดหนึ่งต้องระวังคือเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกมันเป็นการที่เขาเรียกว่า ระวังไม่ได้แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้พอเราอายุเยอะแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการปวดข้อปวดเข่าเกิดขึ้นซึ่งจะบอกให้รู้ว่าอาการนี้มันจะต้องเป็นแทบทุกคนแหละนะบางคนยังบอกว่าแหมก็พยากรณ์ออกมาไออาการอย่างเงี้ยยังไงคนอายุ50อัพก็ต้องเป็นอยู่แล้วข้อเข่าเสื่อมกระดูกเปราะกระดูกบางอะไรแบบเนี้ย ก็ได้แต่บอกให้รู้แต่บางคนเนี่ยอย่างมาดามเนี่ย ข้อไม่ดีนะข้อทุกส่วนเลยไม่ว่าจะข้อเข่าข้อศอก ข้อเท้าข้อทุกส่วนของมาดามไม่แข็งแรงเลยมันเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ววิ่งมาดามวิ่งไม่ได้มาตั้งแต่เด็กแล้ววิ่งแล้วอยู่ดีๆเข่าทรุดล้มลงไปเองเฉยๆแบบนั้นคือข้อเข่าเราไม่ดีแต่ไปเอ็กซเรย์กระดูกเนี่ยคือกระดูกเราหนากระดูกเราโอเคแต่ข้อต่างๆในร่างกายไม่โอเคเพราะฉะนั้นเวลามาดามล้มเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า กระดูกไม่หักตอนนั้นเล่นกีฬาแล้วเพื่อนผลักเราตอนขณะที่เรา กระโดดขึ้นชูดลูกที่จะให้ลงตะกร้าเงี้ยแล้วขาเราลอยขึ้นจากพื้นแล้วเขาผลักข้างหลังเราอย่างแรงเนี่ยจริงๆแขนต้องหักแต่กลายเป็นว่ากระดูกข้อศอกหลุด เพราะว่าข้อเราไม่ดีแต่กระดูกเราหนาไงมันก็เลยกระดูกไม่หักแล้วเดินเข้าห้องน้ำลื่นล้มฝ่าเท้าหักป๊อก ขากระดูกไม่หักกระดูกไม่แตกแต่ ข้อเท้าหลุดออกจากกันนะคะตะตุ่ม แต่ตะตุ่มแตกข้อเท้าหลุดเนี่ยคือการที่เรียกว่าข้อต่อต่างๆไม่ดี เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ากระดูกท่อนยาวๆด้วยนะกระดูกขากระดูกสันหลังอะไรเงี้ยมีอาการปวดหลังนะคะแล้วกระดูกสันหลังเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาทต่างๆ ทั้งหมดในร่างกายดังนั้นให้ระวังเรื่องการที่เขาเรียกว่ากระดูกทับเส้นประสาทด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธใครที่นั่งแล้วชอบงอหลังหรือใครที่ก้มหน้าอยู่กับบางคนเล่นโทรศัพท์อะเล่นโทรศัพท์มากๆหรือบางคนที่นั่งแล้วจะต้องมีแนวของการก้มหน้ามากๆแล้วก้มหน้าทีละหลายๆชั่วโมงระวังข้อต่อไอ้ตรงข้อต่อที่คอนะคะข้อกระดูกที่คอเนี่ยมันจะมีโอกาสเคลื่อนเพราะว่าท่านั่งของเรามันผิดปกติอยู่ในท่านั้นนานๆแล้วมันจะทำให้หมอนรองกระดูกมันปิ้นแล้วจะไปกดทับเส้นประสาทได้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธต้องระมัดระวังตรงนี้เป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเรื่องใหญ่แล้วมันก็ทรมานด้วยอ่ะทีนี้มาดูโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าจะถ้าจะมีโชคลาภก็จะได้โชคลาภจากผู้หญิงนะคะแต่โชคลาภที่ถามว่าเป็นลาภลอยเนี่ยจะมีไหมมาดามมองว่าโชคลาภที่เป็นลาภลอยเนี่ยมีน้อยนะแต่โชคลาภของคุณน่าจะมาจากหน้าที่การงานที่มีผู้หญิงหรือถ้าเกิดว่าผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยคุณมีหัวหน้าหรือมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะส่งเสริมคุณได้ดีมากเลยคุณจะมีงานมีอะไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ว่า <coughs> ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีเจ้านายเป็นผู้ชายเราก็จะแย่เลยละสิ มันก็ไม่ใช่เราต้องรู้จักทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะฉะนั้นในเรื่องโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยจะเน้นไปในทางเรียกว่าเราต้องเสียเหงื่อนะคะ ถึงจะได้โชคลาภมาน่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่า แต่สำหรับบางคนนะคะ บางคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะทำบุญมาเยอะสะสมบุญมาตั้งแต่ชาติที่แล้วซึ่งเราไม่อาจรู้ได้ แล้วชาตินี้ก็ยังมีการที่เราจะทำบุญอยู่เรื่อยๆ เป็นการสะสมบุญอยู่เรื่อยๆ คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภได้จากตัวเลขนำโชคที่มาดามให้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเลขเก่าๆที่คุณเคยเล่นนะคะ ในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธน่ะเขาบอกว่าเลขเก่าเลขเดิมที่เราเคยเล่น แล้วเราคิดจะทิ้งระวังมันจะหวนกลับมานะคะ เพราะว่าคุณจะมีโชคลาภจากเลขเก่าเลขเดิมนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่า เรา ดวงของเราเป็นแบบไหน เพราะคนเราในแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณจะดูแค่วันเกิดคุณอย่างเดียวไม่ได้ คุณก็ต้องไปดูลัคนาเวลาเกิดแล้วก็ราศีเกิดของคุณด้วยว่า ลัคนาของคุณตรงกับราศีอะไร ราศีเกิดของคุณตรงกับราศีไหน มาดูซิว่ามีโชคลาภไหม เอามา บวกผนวกกันเข้าไปแล้วเนี่ย โอเค มันเป็นจังหวะของการมีโชคลาภเราก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้ลาภลอยไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆก็เสี่ยงโชคกับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงให้โชคนะคะ ก็จบคำพยากรณ์นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธขอแนะนำนิดนึงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ คุณควรที่จะไปทำบุญ สุนัขจรจัดก็ได้นะคะ สุนัขจรจัดหรือว่าแมวจรจัด หรือว่าไปทำบุญเกี่ยวกับว่าทำบุญโลงศพก็ได้นะ หรืออาจที่จะไปทำบุญเกี่ยวกับซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ น้ำยาล้างห้องน้ำ แปรงขัดห้องน้ำ น้ำยาล้างจาน พวกนี้จะเป็นการแก้เคล็ดดวงของคุณได้ด้วยนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ